สวัสดีทุกคนสําหรับผู้ได้ที่อยากไปลอยกระทงมือแรงกระทงคอยกระเตรียมพร้อมแล้วคนกระพร้อมแล้วเ้อทุกคนมือแรงผู้ได้เห็นหนาขคอยอย่าลืมถักเลอทุกคนเพราะว่าคอยกระจะไปลอยกระทงคือกันเดออันนี้คือกระทงของคอยนาอเตรียมพร้อมจาเต่เวินเวนเออรายการเมื่อนี้ก็จะมาบอกงานคือเก่าเนาะสําหรับผู้ได้ที่อยากได้งานเมื่อนี้มีเขามาทางหางานเลยมาฟังกันเลยบาพี่น้องจะมีงานอยู่ไซแดรเนาะงานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านผีเรียงน้องเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเลยเนาะบนเหตุงานนี่แม่อยู่ เงโยชินที่สและงานที่2องอันนี้เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเด้อทุกคนเงินเดือนแมน่13,000บาทถึง1 4 0 0 0บาทเลยเนาะบนเหตุงานในแมนยู่สมุทรปราการงานที่สี่เป็นงานอาผีเรี่ยงนอกเงินเดือนแมน่13,000บาทถึง1 4 0 0 0บาทเอ,อ้งานที่สี แม่บ้านผีเรียงน้องเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานในแมนยูภูเก็ตงานสุดไทยนี่เป็นงานแม่บ้านผีเรียงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทเนาะบนเหตุงานในแมนยูราชพฤกหรือว่ายูนุนทบ,บุรีสำหรับมือแรกงผู้ได้ขีไปลอยกรนะทงเนาะเ็นหนาคอยอย่าลืมถักเลือยอยู่พะรามเจ็ดเนาะผู้ได้เห็นแล้วก็อย่าลืมเอิ้นใส่กันเด้อทุกคนสำหรับวันนี้ไปละบา,บาย